อีฟอายแล้วเขมรไทยเอาไปฟ้องญี่ปุ่นเรื่องเขมรเคลมซูโม่จนญี่ปุ่นงงบอกในกำแพงมันไม่ใช่ซูโม่นะพี่ส่วนเขมรตีมึนแถเขมรกับญี่ปุ่นเราซีกันตั้งแต่สมัยยุคอังกอร์โวความสัมพันธ์ญี่ปุ่นสุดปึกบอกอุด้งญี่ปุ่นฟักทองญี่ปุ่นล้วนมาจากเขมรแถมตัวอักษรญี่ปุ่นก็มีโผล่ในกำแพงแม่เจ้าอะไรจะขนาดนั้นทั้งหมดที่ติดตามได้ใน Touch Studio ครับ หลังจากที่เพจเขมรนะครับเคลมซูโม่ว่ามีต้นกำเนิดมาจากเขมรโดยมีการอ้างหลักฐานเป็นภาพแกะสลักบนกำแพงวัดนะครับพร้อมกับเขียนข้อความกำกับว่า วิทยายุทธเขมรเป็นอีกหนึ่งในความลับของอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ภาพนี้แสดงให้เห็นมวยปล้ำของญี่ปุ่นที่ถูกแกะสลักอยู่บนนครวัดคำว่าซูมาจากภาษาเขมรที่แปลว่ายืนยันสู้รบการต่อสู้ส่วนคำว่ามูสามารถหมายถึงประเทศใดก็ได้ในอาณาจักรอังกอร์ ดังนั้นแล้วซูโม่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังพิเศษของอาณาจักรอังกอร์ส่วนคำว่าสยามกุ๊กอาจไม่ได้หมายถึงจีนกลุ่มน้อยที่มาจากจีนตอนใต้แต่หมายถึงผู้อพยพเข้ามาลี้ภัยหรือว่าผู้อพยพชาวต่างชาติในอาณาจักรเขมรดังนั้นชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มจึงกลายมาเป็นนักสู้กองกำลังพิเศษ ภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิอังกอร์ตามประติมากรรมบนปราสาทนครวัดโดยหน่วยรบพิเศษของอาณาจักรเขมรอาจจะมีหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าจีน และจากการเคลมซูโม่ของเพจกัมพูชานะครับก็ทำให้ช่อง Touch Story ช่องบน YouTube ซึ่งทำเนื้อหาเกี่ยวกับมวยไทยในญี่ปุ่นก็ได้นำเรื่องที่คนเขมรนะครับเคลมซูโม่ไปให้คนญี่ปุ่นดูและจากคลิปนะครับชาวญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่รู้เรื่องนี้ก็ได้รีบปฏิเสธทันทีนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงภาพแกะสลักบนกำแพงนครวัดไม่น่าจะใช่ซูโม่อย่างแน่นอน โดยชาวญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าซูโม่เป็นการต่อสู้ของเทพเจ้าดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ซูโม่จะมาจากเขมรและเขาก็มองไม่ออกว่าภาพแกะสลักในกำแพงคือภาพอะไร และจากการที่คนไทยนะครับเอาเรื่องเขมรเคลมซูโม่เนี่ยไปแฉนะครับให้คนญี่ปุ่นรู้ก็เล่นเอาชาวเขมรเนี่ยออกมาเต้นว่าคนไทยน่าจะอยู่เฉยๆไปบอกเขาทำไมบางคนนะครับก็โอว่าไทยไม่รู้หรือว่าเขมรกับญี่ปุ่นเนี่ยในอดีตซี้กันขนาดไหนพร้อมกับยกข้อมูลสารพัดมาอ้างนะครับซึ่งผมก็เห็นว่าข้อมูลหลายอย่างนะครับน่าสนใจดีจึงนำมาเล่าสู่กันฟังดังต่อไปนี้ สำหรับในส่วนของความคิดเห็นผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาส่วนที่2ก็จะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนแรกนะครับคนแรกกล่าวว่าเอาอีกแล้วสยามพวกสยามหยุดไทยทูมีสักทีได้ไหมเขมรก๊อปปี้ใครที่ไหนกันล่ะไทยไม่ควรจะมาเดือดร้อนเรื่องเขมรไทยควรนิ่งและเงียบไปเลยเพราะว่าความจริงแล้วยังไงมันก็คือความจริงวันยังค่ำหรือว่าไทยมีอะไรปิดบังเอาไว้จนกลัวว่าชาวโลกเขาจะรู้ความจริง ต่อมากล่าวถึงเรื่องภาพซูโม่ในกำแพงว่าไม่เห็นจะแปลกเลยขนาดคนจีนยังมาที่อังกอร์ได้เลยแล้วทำไมคนญี่ปุ่นถึงจะมาที่อังกอร์บ้างไม่ได้บางทีญี่ปุ่นอาจจะเดินทางมาเป็นทหารรับจ้างที่อังกอร์ก็ได้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เข้ามาให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของเขานะครับก็บอกว่าคนไทยคงไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเป็นมิตรกับกัมพูชาถึงได้พยายามแทงคนอื่นข้างหลังแบบนี้หลักฐานความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับเขมรก็คือในยุคกลางเริ่มมีฟักทองเข้าไปในญี่ปุ่นโดยคนญี่ปุ่นเรียกฟักทองว่าคาโบชามันมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชาบะหมี่ญี่ปุ่นชื่ออุด้งก็มีถิ่นกำเนิดมาจากอำเภออุดงมีตัวอักษรญี่ปุ่นยุคกลางอยู่ที่วัดนครวัดที่เป็นของมิชชันนารีชาวญี่ปุ่น เอาล่ะและจากความคิดเห็นนี้นะครับหลังจากที่อ่านครั้งแรกเนี่ยผมก็งงแล้วก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเลยไปค้นหาข้อมูลจากทางญี่ปุ่นนะครับหลายๆช่องทางก็เลยได้ข้อมูลมาแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับต้องย้ำว่าเป็นทฤษฎีนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงเป็นทฤษฎีทางประวัติศาสตร์ที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าในอดีตยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ยังไงก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเอาล่ะในส่วนของฟักทองที่เขาบอกว่ามีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าฟักทองนะครับมีถิ่นกำเนิดจริงๆกำเนิดในอเมริกาเขตร้อนก่อนที่จะมีการแพร่กระจายไปทั่วโลกก็คือมีการเพาะปลูกไปทั่วโลกนะครับและฟักทองเนี่ยก็เดินทางไปญี่ปุ่นในยุคเทนบุนก็คือคศ 1532 ถึง 55 โดยพ่อค้าชาวโปรตุเกส ที่ได้มีการนำฟักทองเข้าไปยังประเทศญี่ปุ่นในฐานะผลผลิตจากกัมพูชา ซึ่งเดิมทีคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคาโบชาไฮโยทันที่แปลว่าน้ำเต้ากัมพูชาก่อนที่จะมีตัดคำให้สั้นลงเหลือเพียงคำว่าคาโบชาในเวลาต่อมา ส่วนประวัติของอุด้งนะครับเขาบอกว่าในปีคศ 1603 ในยุคโทกุกาวะอิเอยาสึ ทางญี่ปุ่นนะครับได้มีการตกลงค้าขายกับกษัตริย์กัมพูชาในสมัยนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อค้าชาวญี่ปุ่นที่เดินทางไปไปมาๆระหว่างกัมพูชากับญี่ปุ่นได้มีการนำอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวนะครับจากเมืองอุดงประเทศกัมพูชากลับไปที่ญี่ปุ่นซึ่งต่อมานะครับพวกเขาก็เรียกบะหมี่ดังกล่าวว่าอุด้งตามชื่อสถานที่ที่พวกเขาเจอ ส่วนเรื่องตัวอักษรญี่ปุ่นบนกำแพงนครวัดนั่นก็มีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นตัวภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ของมีคมอะไรสักอย่างเขียนว่าไซตามะเคนอิรุมากุริที่แปลเป็นไทยว่าอำเภออิรุมะจังหวัดไซตามะ สำหรับตัวอักษรดังกล่าวนะครับทางคนญี่ปุ่นเองเขาไม่ทราบว่ามีการเขียนขึ้นมาเมื่อไหร่แต่ว่าอำเภออิรุมะเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาในปีคศ 1879 และว่าในยุคเมจิ 12 จึงมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีการเขียนในช่วงเวลาหลังจากนั้น ซึ่งคนที่เขียนก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่มาจากจังหวัดไซตามะ แต่ว่าจากที่อ่านข้อมูลนะครับ สังเกตได้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขากลับไม่ได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจอะไรเลย ที่มีคนญี่ปุ่นเนี่ยไปขีดเขียนบนกำแพงนครวัด แต่ว่ากลับมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และควรมีการซ่อมแซม เอาล่ะแล้วมาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้กล่าวว่า คนญี่ปุ่นสมัยนี้เขาไม่ได้ทำตัวงี่เง่าเหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้ว ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นตัดดินแดนพระตะบองให้พวกสยามปกครอง ความคิดเห็นต่อมาครับ คนไทยก็เป็นซะอย่างนี้ ตั้งแต่อดีตแล้วที่คนพวกนี้เป็นสายพันธุ์โจร พวกเขามักจะรับไม่ได้เมื่อเห็นว่าเขมรได้ดีกว่าสายพันธุ์โจรของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาครับ จอมโจร infinity สยามชัดๆสยามมีทุกอย่างในวันนี้เพราะได้รับมาจากขอม ทางดินแดน วัฒนธรรม และตัวอักษร ต่อมาครับกล่าวถึงไทยว่าสยามเนี่ยไร้สาระมาก การขโมยมันง่ายนักใช่ไหม ฉันอยากให้ญี่ปุ่นรู้ว่าใครพูดความจริง ในอดีตประวัติศาสตร์ไทยมีแต่เรื่องแย่ๆ จึงต้องเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทย เอาล่ะคราวนี้ผมว่าเรามาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ตอนนี้ทำไมถึงไม่มีคนกัมพูชาที่เล่นซูโม่เลยแม้แต่คนเดียวเขมรเคลมไปวันๆประเทศไม่มีอะไรเลย สมองก็ไม่มี คิดค้นอะไรก็ไม่ได้ ประเทศเล็กๆ แต่ว่ามาอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยนะ คนไทยคนต่อมานะครับ แค่แปะธงเขมรทุกอย่างบนโลกก็เป็นของเขาซูโม่จากกำแพงเนี่ยนะ เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุด ที่พยายามเอาทุกสิ่งบนโลกมาไว้ในกำแพง ความคิดเห็นต่อมาครับ จะเป็นซูโม่ได้ไม่ใช่ง่ายๆ เช่นการกินต้องกินให้มากในแต่ละมื้อ อาหารมีแต่ดีๆ และต้องอุดมสมบูรณ์ อาหารพวกนั้นไม่มีในเขมร เช่นไข่ปลาคาเวียร์ลูกโตๆ เนื้อวัวจากวัวที่เลี้ยงในที่หนาว ซูโม่กว่าจะได้เนื้อหนังที่เห็นต้องทุ่มเทอะไรไปเท่าไหร่ แล้วเขมรล่ะ มีอาหารอะไรให้กินแบบอิ่มหมีพีมันมั่ง ไม่ใช่กินกบกินเขียดแล้วจะได้เป็นซูโม่ คนต่อมาครับ ญี่ปุ่นเขาไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าทั่วโลกรู้ว่าซูโม่เป็นของญี่ปุ่น มาเคลมก็กลายเป็นเรื่องตลก ส่วนวัฒนธรรมไทยกับเขมรที่คล้ายกัน เพราะว่าไทยไปสอน เช่นโขน มวย ถ้าหากว่าเราปล่อยให้เคลมโดยที่ไม่ได้โต้แย้ง นานไปลูกหลานอาจเชื่อ โดยเฉพาะคนต่างชาติที่ไม่เคยรู้ความจริงก็อาจจะเชื่อ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนไทยหลายคนออกมาโต้แย้ง คนต่อมาครับ ชาติอื่นไม่สนใจไม่ต่อล้อต่อเถียง แต่ว่าไทยเนี่ยต้องสนใจ ต้องโต้แย้ง ต้องขุดหลักฐานแบบถอนรากถอนโคนเลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ความอิจฉาริษยาและอยากได้อยากมีเหมือนชาติอื่นๆ แต่ว่าเขมรลืมไปว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ กว่าเขาจะทำให้โด่งดังและเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนั้น เขาต้องใช้สมองใช้แรงกายแรงใจไปมากแค่ไหน กว่าจะได้มาเป็นที่หนึ่ง ตัวพวกเขมรมักง่ายออกมากอบโกยของคนอื่นไป เป็นของตัวเองแบบไร้ยางอาย สมแล้วที่บรรพบุรุษและคนเขมรในปัจจุบันไม่เคยมีรากเหง้าเหมือนชาติอื่นๆ เพราะว่าเป็นได้แค่ทาสจากอดีตไปจนถึงอนาคต และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป จะไม่ได้ลืมตาอ้าปากอย่างแน่นอน เอาละและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ